เรียกพี่สาวตอนทำเรื่องแบบนั้น มันเร้าใจดีไม่ใช่เหรอ หรือว่าพี่ อยากได้ที่เร้าใจกว่านี้
เสินเจี้ยนจีบผู้หญิงเก่งขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฉันแต่งกับตัว secret เหรอเนี่ย
พี่ครับ คืนนี้นอนด้วยกันนะ พี่ชาย ผู้หญิงของพี่ ฉันขอนะ
คุณดูสิ <laughs> สมกับเป็นลูกของนางแพทย์สยานั่นจริงๆ ไม่รู้ดวงดีอะไรนักหนา ถึงได้มีกรุ๊ปเลือดหายาก จนเป็นผู้หญิงคนเดียวที่มีสิทธิ์ ให้กำเนิดทายาทตระกูลเซินมหาเศรษฐีของเมืองหลวง
แล้วก็ ถ้าไม่อยากให้แม่แท้ๆที่นอนอยู่ใน ไอ ซี ยู ของแกตายแต่งเข้าตระกูลเซินไปแล้วให้โอนเงินกลับมาที่บ้านเดือนละห้าล้านส่วนสินสอดพวกนี้
ฉันจะเอาไปทั้งหมด
เธอ จะทำอะไรเนี่ย พ่อดูสิฉันบอกแล้วว่าพี่น่ะกตัญญู
งั้นเธอ ไปมีลูกให้ตระกูลเซินไหมแต่ว่าแฟนเก่าสิบแปดคนของเธอเคยมารักษาที่คลินิกฉันทั้งนั้น ไม่รู้ว่าไปนอนกับคนไม่สะอาดมาหรือเปล่าเธอไปตรวจด้วยดีไหม
หุบปากนะ
หลังจากนี้ถ้ามีปัญหาอะไร และไม่กลัวว่าคนตระกูลถังจะอายุสั้น ก็ไปบอกเซินเจี้ยสามีมหาเศรษฐีของฉัน ตามสบายเลย บ๊ายบาย
ถังถังฝากไว้ก่อนเถอะ ดูซิว่าเธอจะอดดีได้ถึงเมื่อไหร่ใครๆก็รู้ว่าเซินเจี้ยนเป็นผู้ไม่สนใจผู้หญิง นกเขาไม่ขันทำมีลูกไม่ได้ด้วย
นี่น่ะเหรอเซินเจี้ยน ที่ว่ากันว่าเย็นชาและไม่สนใจผู้หญิง แต่งงานคืนแรกเขามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้
มาได้สักทีนะ พี่สาว
พี่สาวเหรอแต่เขาโตกว่าฉันห้าปีนี่ ทำไมเรียกฉันว่าพี่สาวล่ะ
เด็กดี อ้าปากสิ
เซินเจี้ยนอ่อนโยนจัง
พี่ครับ ตอนจูบกับผม พี่ห้ามใจลอยนะ
ในเมื่อแต่งเข้าตระกูลเซินแล้ว ก็ควรรีบมีลูกให้เซินเจี้ยน จะได้รีบรักษาแม่ด้วย เซินเจี้ยน นับจากวันนี้คุณจะกลายเป็นมีดแหลมคมด้ามหนึ่งในชีวิตฉัน
Don't you ever need to worry. I'ma be your fantasy. Come and set me free. Hold me till I can't breathe.
อย่า
Ain't nobody can
อย่าหยุดเหรอ
do it like what you did. Just let it
ว่ากันว่าเซินเจี้ยนทั้งเย็นชาและโหดเหี้ยม แต่เมื่อคืนเขาอ่อนโยนขนาดนั้น
นอนกับคนอื่นในคืนเข้าหอ เธอไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วใช่ไหม
ขอโทษครับคุณเจี้ยน เมื่อคืนในห้องของคุณนายน้อยมีผู้ชายคนหนึ่งเสียงของเขาเหมือนคุณเป๊ะแถมยังดังอยู่ทั้งคืนเลย ผมเลยคิดว่าเป็นคุณ
เป็นไปไม่ได้ เมื่อคืนคุณชายจะไปนอนที่ห้องรับรองแขก แต่พวกนายน่ะมีตั้งหลายคนทำไมปล่อยให้ผู้ชายที่ไหนไม่รู้เข้ามาในบ้าน
เดี๋ยวก่อน ผู้ชายคนเมื่อคืนก็คือคุณนะคะ
เธอดูถูกฉันเหรอ
นี่นี่คุณนายน้อย ต้องมีอะไรเข้าใจผิดกันแน่แน่เออคุณเจี้ยนเขาเน่ะไม่ สนใจผู้หญิงครับ
ชู้ของเธอ เป็นใครกันแน่ ชู้ของเธอ เป็นใครกันแน่
ในโลกนี้มีคนหน้าเหมือนกันขนาดนี้ที่ไหนกัน นอนกับฉันแล้วจะตีมึนงั้นเหรอเสินจุ้ยเล่นตลกกับฉันชัดๆแกล้งความจำเสื่อมใช่ไหม ได้เลย ฉันจะช่วยทวนความทรงจำให้เอง ทำไมถึงไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย แล้วผู้ชายที่ฉันนอนด้วยเมื่อคืนเป็นใครกันล่ะ
ผู้หญิงที่มีชู้ตั้งแต่คืนเข้าหออย่างเธอ ไม่ควรจะมีทายาทให้ตระกูลสัตว์ลากตัวเธอออกไป
ครับ
เดี๋ยวก่อน ฉันขอโอกาสอีกครั้ง ฉันจำได้ว่า เมื่อคืนนี้ฉันทำรอยไว้บนกล้ามท้องแปดลูกของคุณ แค่เช็คดูก็จะรู้แล้วว่าผู้ชายเมื่อคืนใช่คุณใช่ไหม เห็นไหม บอกแล้วว่ามีกล้ามท้องแปดลูก ฉันจำได้อยู่
เล่นพอหรือยัง ฉันไม่เคยสนใจผู้หญิงกับผู้หญิงสำส่อนอย่างเธอยิ่งไม่ต้องพูดถึงฉันให้เวลาสามวันหาตัวชู้เธอให้เจอฉันจะเลาะรอยที่เธอทำไว้ออกมาจากท้องเขาเองถ้าเธอไม่จัดการเขา ฉันจะจัดการเธอ
ฉันเจอผีจริงๆเหรอเนี่ย หามาทั้งวันแล้วจะไปหาชู้ที่หน้าตาเหมือนเสินเจี้ยนเป๊ะๆจากที่ไหนเนี่ยฉันเจอผู้ชายในห้องตรวจมาก็ตั้งเยอะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เจอเรื่องประหลาดแบบนี้ เอ๊ะหรือว่า เสินเจี้ยนจะมีน้องชายฝาแฝดเหรอ อ้าผีหลอก ทำไมเดินไม่มีเสียงเลยล่ะคะ ตกใจแทบแย่
คุณนายน้อยคุณพูดถูกครับคุณเจี้ยนมีน้องชายฝาแฝดชื่อเซินชิงเหย่จริงๆแต่คุณชายน้อยเขาเขาถูก
เขาเป็นอะไรเหรอคะ
คุณชายน้อยถูกฆ่าตายตอนอายุหกขวบในบ้านหลังนี้ไม่มีใครกล้าพูดถึงเขาโดยเฉพาะตอนอยู่ต่อหน้าคุณเจี้ยน
เพราะอะไรคะ
ผมหวังดีกับคุณนะคุณนายน้อยอย่างอื่นผมพูดมากไม่ได้อยู่ที่ตระกูลเซินคุณต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ทำไมเขามาอยู่ที่นี่?
คุณนอนห้องแขกไม่ใช่เหรอคะ ทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะ
ไม่คิดถึงผมเหรอพี่
คุณคือผู้ชายคนเมื่อคืนใช่ไหม แล้วทำไมหน้าตาคุณเหมือนสันจุ้ยเลย แถมเรียกฉันว่าพี่สาวอีก หรือว่าคุณคือ
ตรงนี้เจ็บไหม
คุณคือสันชิงเหย่น้องชายเขาใช่ไหม คุณยังไม่ตายใช่ไหม คุณรู้ไหมว่า ตอนนี้ฉันเป็นภรรยาพี่ชายคุณ
เซินซิงเย่ตายแล้ว
คุณเป็นใครกันแน่
ตระกูลเซินมีอิทธิพลในเมืองหลวงมาก มีคนในตระกูลเซินคอยจับตาดูผม ผมก็เลยต้องทำเป็นมีลูกไม่ได้ เพื่อตบตาพวกเขา ที่ดุพี่เมื่อตอนกลางวัน ผมต้องการแค่แสดงให้คนอื่นเห็น ผมกลัวว่าพี่จะมีอันตราย พี่ครับ ตั้งแต่ที่ผมได้เจอพี่ครั้งแรก ผมก็ชอบพี่แล้ว อีกอย่าง เรียกพี่สาวตอนทำเรื่องแบบนั้น มันเร้าใจดีไม่ใช่เหรอ หรือว่าพี่ อยากได้ที่เร้าใจกว่านี้
เสินเจี้ยนจีบผู้หญิงเก่งขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฉันแต่งกับตัว secret เหรอเนี่ย
พี่ครับ คืนนี้นอนด้วยกันนะ พี่ชาย ผู้หญิงของพี่ ฉันขอนะ ผู้หญิงคนนั้นทำอะไรไม่ดีไหม
พ่อบ้านบอกว่าเมื่อคืนห้องคุณนายน้อยไม่มีอะไรผิดปกติครับ
พวกเขาอ้างเรื่องความบริสุทธิ์ของสายเลือด แล้วส่งผู้หญิงคนนั้นมาเป็นภรรยาฉัน ตอนนี้ฉันยังแตะต้องเธอไม่ได้ แต่จะปล่อยทำตามอำเภอใจไม่ได้ จับตาดูเธอไว้ให้ดี
ครับ คุณเจี้ยน ทางใต้ส่งข่าวมาว่าการลักพาตัวในตอนนั้นเป็นฝีมืออารองของคุณจริงๆ
ฮะเออเออพวกพี่หนีไปแล้ว
เพื่ออำนาจแล้วพวกเขาฆ่าได้แม้แต่หลานของตัวเอง เซินอี้ แค้นนี้แกต้องชดใช้ด้วยชีวิต ก่อนตายเสี่ยวเหย่ต้องเกลียดฉันมากแน่ๆฉันไม่ได้ไปช่วยเขาตามสัญญา
คุณเจี้ยน พินัยกรรมคุณท่านระบุว่า ใครที่มีทายาทให้ตระกูลเซินก่อนจะเป็นผู้สืบทอด ถ้าเราไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ คงกำจัดเซินอี้ให้สิ้นซากได้ยาก
ให้ฉันมีลูกกับผู้หญิงคนนั้นเหรอ
คุณเจี้ยน ตระกูลเซินมีการคุ้มกันแน่นหนาอย่าว่าแต่ผู้ชายตัวโตๆเลยถ้าคุณไม่อนุญาตแม้แต่ยุงก็บินเข้ามาไม่ได้ คุณนายจะทำอย่างนั้นกับผู้ชายคนอื่นลับหลังคุณได้ยังไงให้ผม ช่วยเช็คให้อีกทีดีไหมครับ คุณเจี้ยน มีรอยจริงๆด้วย
คงเป็นรอยยุงกัดนะ สองสามวันนี้ ฉันนอนที่ห้องทำงานตลอดไม่เคยแตะต้องเธอด้วยซ้ำ
ยุงแบบไหนนะเลือกกัดแค่กล้ามท้องแปดลูก
เฮ้ย เอ้ย ตระกูลเสินซับซ้อนเกินไปแล้วอยู่ที่นี่ถ้าวันไหนเอาชีวิตไม่รอดฉันคงช่วยแม่ไม่ได้ ถึงหน้าตา เสินเจี้ยนจะล่อตาล่อใจก็เถอะ แต่การเอาตัวรอดสำคัญกว่า
คุณนายน้อย ถ้าหากยังไม่มีลูก คุณจะเอาอะไรไปจากตระกูลเซินไม่ได้ครับ
ทำไม เห็นฉันเป็นหมูตัวเมียหรือไง
ถ้าคุณคิดว่าไม่แฟร์ผมติดต่อคุณเจี้ยนให้ได้นะครับ
ไม่ต้องหรอก เงินก็หายากอึก็กินไม่ได้ งกจริงๆเสินเจี้ยน ฉันขอให้คุณนกเขาไม่ขันตลอดชีวิต อ๋อจริงสิ ถ้ากลายเป็นจริงขึ้นมาคนลำบากก็ฉันไม่ใช่เหรอ
ตระกูลเซินเสียสติไปอีกคนแล้ว
คุณเจวน เรื่องสำคัญในตอนนี้คือทวงศักดิ์ศรีความเป็นชายแต่คุณ ไปตรวจสอบดูหน่อยดีไหมครับ นี่เป็นโรงพยาบาลระดับไฮเอ็นเก็บความลับดีมาก
ฉันไม่ต้องการ
คุณเจวน ถ้าคุณไม่รีบมีทายาทกับคุณนายน้อยอำนาจในตระกูลเซินอาจไม่มั่นคง คงถูกเซินอี้เล่นงานเอาง่ายๆอีกอย่าง คุณคงไม่อยากให้คุณนายน้อยคลอดลูกคนอื่นมั้งครับ
ถ้าเธอกล้า ฉันจะฆ่าเธอเองกับมือ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจริญพันธุ์ หมอถังเหรอ
ฮัลโหล อะไรนะสิบล้านให้รับเคสด่วนของคนใหญ่คนโตได้ได้ฉันรับ ยอมจ่ายค่ารักษาตั้งสิบล้าน คนคนนี้อ่อนขนาดไหนเนี่ย แต่ว่าถ้ามีเงินก้อนนี้ฉันก็จะรักษาแม่ แล้วก็มีเงินพาแม่ไปที่อื่นได้ ลาก่อนนะคุณสามีสุดหล่อของฉัน เทียบกับคุณแล้วชีวิตฉันสำคัญกว่าเยอะ ไหล่กว้างเอวคอด ดูผลิตลูกเก่งอยู่นี่ ตายแล้ว ถอดกางเกงเลยค่ะฉันงานเยอะ
ทำไมเป็นเธอ มาทำอะไรที่นี่
คนใหญ่คนโตที่ว่าคือเขางั้นเหรอแรงดีไม่มีตกสักคืนแต่มาหาหมอเนี่ยนะ
เธอคือหมอถังเหรอ
แย่แล้ว สายตาเหมือนจะฆ่าคนแบบนี้ คงไม่ได้หึงหรอกนะ เขารู้แล้วว่าฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบสืบพันธุ์เพศชายเขาจะจับผู้ชายที่ฉันเคยสัมผัสไปตอนหมดไหมเนี่ย ไม่ต้องห่วงค่ะฉันจะช่วยคุณอย่างเต็มที่ ผู้ช่วยหลีบอกว่าคุณใช้การไม่ได้เรื่องแบบนี้คนนอกทำได้ไม่ดีหรอก ต้องให้ฉันจัดการถึงจะได้ผล
เธอจะทำอะไร
คุณจะอายไปทำไม ผู้ชายน่ะต้องยอมรับความจริงเรื่องนี้ให้ได้ อย่าหนีบขาแน่นผ่อนคลายเดี๋ยวฉันถอดกางเกงให้
ปล่อยนะ
อย่าดื้อนะ ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อยเขาจะเกรงอะไรขนาดนั้น เล่นละครให้คนอื่นดูอีกแล้วใช่ไหม ฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ
ลงไป
ฉันมาที่ตระกูลเซินก็เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาให้ที่รักนะ
ออกไป
เออที่รักอย่าเพิ่งไปสิ ให้ฉันตรวจให้คุณหน่อยนะโอเคไหมไม่นานหรอกฮะแข็งขนาดนี้เหรอ
ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ฉันให้เวลาเธอสามวัน หาตัวชู้เธอให้เจอ หรือไม่ก็ ชิงตายก่อนเขาซะ
เสินจ้วนต้องจริงจังกับการเล่นละครขนาดนี้เลยเหรอ
เข้าใจหรือยัง
อืมเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ฉันจะไปหาเดี๋ยวนี้
Lately I've been
พี่ครับ
close. He tells me all the places I should go. He makes me paint my face so that I know
อย่าหนีไปไกลล่ะ
person in my soul. He tells me that I'm not.
อย่าหนีไปไกลล่ะ ผมจะรอพี่สาว ให้กลับมาเล่นกับผมต่อ
ใครเขาจะเล่นกับนาย เล่นคนเดียวไปเลย <laughs> งั้นก็รอฉันกลับมาอยู่ที่นี่นะ ฉันจะไปหาตัวผู้ชายคนนั้น ขอโทษนะ ฉันกลัวว่าถ้าเล่นละครกับคุณต่อ ฉันคงเอาชีวิตไม่รอด คุณหาภรรยาใหม่มามีลูกให้คุณเถอะ ต้องรีบซื้อตั๋วเครื่องบินหนี ไม่งั้นต่อไปคนที่จะบ้าก็คือฉัน
พี่ ดูท่าพี่จะทำให้พี่สาวกลัวใช้ได้เลยนะ งั้นน้องชายอย่างฉัน จะตามเธอกลับมาเอง
เธอคือผู้หญิงที่ตระกูลเซินหามาคลอดลูกให้เซินเจี้ยน
ถังถังใช่ไหม
iQIYI.